สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ เกม Roblox อีกแล้วนะครับผม โอ้โอ้ ปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ติด ติดผมเป็นมือแรกอะทุกคน เป็นอย่างนี้แหละ อึบ อึบ อึบเฮ้ยอันดับ 11แล้ว อันดับ2เฮ้ย เอ้ยของผมมันเบาอ่ะ ไอ้ลูกตุ้มอีกแล้ว ไอ้ลูกตุ้มอีกแล้ว ว้าย ตุ้มอีกแล้ว อันนี้ผมเคยเล่นนะแต่ว่ามันเป็นไอ้ลูกตุ้มอย่าปุ๊บเออ ไอ้ลูกตุ้ม ไอ้ลูกตุ้มไอ้ลูกตุ้มอย่าเฮ้ย โอ้ไอ้ลูกตุ้มไอ้ลูกตุ้มเฮ้ยเสร็จละ เสร็จผม ว้าย ว้าวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยผมเจออะไรแต่แบบเนี้ยมันแบบ ว้าว โอ้โห ไอ้ ยับ ผมต้องใส่พลังแบบอย่าเมต้องกระโดดตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ่ะ ว้าวโอ้โห กูเจออะไรแบบนี้อีกแล้วโว้ย กูเจออะไรแต่แบบนี้อีกแล้วเว้ยเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยว้าย โอ้ยมึงเอาสบอมึงเอาสบอ เฮ้ย โอ้ยแถมโดนอีก หน้าบวมไหม โอ้หน้าบวมเป่งเลยล้อเล่นล้อเล่น หน้าบวมเป่ง เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยอันนี้ยากสุดเลย ว้าย โอ้ยากสุดเลยทุกคน โอ้ยได้เฮ้ย ขอบคุณนะ ใครวะ กูแบบ กูไม่ปลื้มใจเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งค่าไหม เฮ้ยทำน้องหนู อือหื อยากเหลือเกิน ยากเหลือฟัง เอกเอกเอก เราต้องใช้แบบพลังแบบเยอะๆมากเลยนะครับ ว้าว โว้ยโอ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 ้ยว้าย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยน้อง แค่นี้ก็โดนเหรอวะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เนี่ยกูต้องรอเว้ยต้องรอจังหวะเว้ย รอจังหวะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเกือบชนะอยู่แล้วเว้ย แค่นี้ก็ยังโดนเหรอวะไม่ใช่เกมบั๊กเหรอ เฮ้ยมึงจะไหลไปทำไมวะ และนี่คือเกมที่ผมที่หัวร้อนที่สุดในโลกเลยนะครับผม กระโดดปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาพอดีเลย มันมาพอดี เฮ้ยมันมาพอดีเลยทุกคน พอดีกับ ผมก็อย่าปั่นเร็วสิ เตือนสติกูหน่อยดี จุดด้วย แค่นี้ก็ยังโดนเหรอว่ามันไม่ใช่แมปเกียนเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพ่ออย่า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 ผมขอโทษโอ้ยจบว้าวโอ้ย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  ว้าว เกือบ อันนี้แบบไปแบบซื่อๆเลยแบบ อะไรแบบ ไปซื่อๆไปได้แล้ว อึบ อึบวู้ ไอ้แมปอันนี้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยผู้สร้างด้วยกันหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ยากนะไม่ยากนะ เฮ้ย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ แล้วกูจ้า เนี่ยมีคนแบบไม่ค่อยรอดเท่าไหร่อ่ะ แบบโคตรยากเลยยากเลย ยากเลย หยุด โอเคไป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 กระโดด โอเคมันมาพอดีจังหวะพอดีจังหวะพอดี โอเคหยุด โอเคไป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  โอเคปึ๊บ วู้ วู้ ง่าย ง่ายว่ะ ง่ายว่ะ โคตรง่ายเลย ขนาดเด็กเล่นก็ยังเล่นได้อะ ที่จริงแล้วผมอายุน้อยกว่าเขาอีก เฮ้ยเฮ้ย หยุด จืดจืด ตึ๊ดตึ๊ด เต็มแต่เต็ม เต็มตีดิมตะดำตะดำ ตอมตอมตอม ตะดำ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  เฮ้ย กูก็ลืมกระโดดนะ ตะดิม อย่าบอกนะเฮ้ยแล้วนายจะไหลไปทำไม นายจะไหลไป ทำไมอ่ะ หรือว่าแม่มันเกลียนกูเหรอวะ เอออยู่แถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยออกก่อนออกก่อน ตรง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 อยู่ตรงตรงโอเคโอเค ยังไม่ได้อยู่ตรงตรงเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบอย่า ว้าย อย่างยาก นี่ อย่านะอย่านะอย่านะอึ๊บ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  โอ้เกือบจะโดดไม่ กระโดดไม่ทันว่ะ เอ้ยนายจะไหลไปทำไม ไหลเหมือนแบบ อะไรวะ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นในแมปโทรศัพท์ผมเคยแต่เล่นแมปแท็บเล็ต เฮ้ยผมตัวแม่ตัวมัมเยอะเลยว่ะ อันนั้นผู้หญิง โอเคแสดงว่าผมต้องเนี่ย โอเคแสดงว่ามันต้องมาตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็มาตรงนี้โอเค โอเคกูเข้าใจแล้วมันต้องมาตรงนี้อ่ะฮะ แล้วมันก็มาตรงนี้เอาแมปเกรียนกูนี่หว่า เออ จุ๊บ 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 คนที่เล่นในคอมเนี่ยก็น่าจะแบบ สนุกมากเลยเนาะแต่คนที่เล่นโทรศัพท์น่ะมันบังคับยาก เฮ้ยทำไมเป็นสีขาววะ เฮ้ยผมมีเงินกี่บาทเหรอวะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ทุกคนก็ไม่ต้องพูดแล้วอันนั้นเสียงอะไรนะอันนั้นเสียงประทัดนะเสียงประทัด ว้าย โดดปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อันนี้ผมทำท่าเฉยๆนะอย่าโค้งเขาหน่อย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บยังไม่ทันหยุดมันก็อันเนี้ยทุกคน เออ ว้า โอ้โห แบบขนาดแบบ จึ๊บ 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 ไปที่อินเดีย เอ้ย กระโดดไม่ได้คน เนี่ยกระโดดไม่ได้ มันห้ามกระโดดหรอห้ามกระโดดหรอ ไม่งั้นผมเติม Robux นะ ผมเติม Robux แล้วข้ามไปเลยนะ เดี๋ยวผมไปเติม Robux ก่อน โอเคผมไปเติม Robux เร็วนะครับผมเฮ้ย ผมเงินผมไม่พอ ล้อเล่นผมยังไม่ได้แบบ เติม Robux จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยเกือบ มา เออ เฮ้ย เอ้ยมาแบบเดิม ตาย ตายแบบซื่อๆแบบ เหมือนแบบเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นไปได้ยังไง เมื่อกี้ผมแบบโปหรือเปล่าวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมโปผมยังไม่รู้ตัวว่าผมโปนิดนึงนะครับ เฮ้ยโอเคไปได้ไปได้ไปได้ จุ๊บหยุดโอเคไปได้ จุ๊บหยุดโอเคไปได้ไปได้ไปได้ วู้วู้วู้ ฟูด เฮ้ย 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 โอเคไปภาคต่อไปนะครับผม